งานราชการนั้นเป็นงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวิถีชีวิตของประชาชน ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นปกติ ตามสถานการณ์และกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ข้าราชการทุกคนจึงต้องทำความเข้าใจงานในหน้าที่ของตนให้กระจ่างชัด และรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องเหมาะสม โดยยึดมั่นแน่วแน่อยู่ในเป้าหมายของการปฏิบัติราชการ คือประโยชน์สุขของประชาชน และความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนถนนสุวรรณศร ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี รับผิดชอบดูแลสถานศึกษาใน2จังหวัด คือจังหวัดปราจีนบุรี จำนวน 19 โรงเรียน และจังหวัดนครนายก จำนวน 11 โรงเรียน บริหารจัดการเป็นสหวิทยาเขต 5 สหวิทยาเขต ได้แก่ 1. สหวิทยาเขตขุนด่านปราการชล 2. สหวิทยาเขตบ้านนาองครักษ์ 3. สหวิทยาเขตทวาราวดี 4. สหวิทยาเขตศรีบุรพา 5. สหวิทยาเขตนฤบดินทรจินดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้การบริหารงานของนายวรวิทย์ โสภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก นายสุเทพ ธีรัศกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก นางสาวดวงจิตสนิทกลาง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก โดยแบ่งส่วนราชการออกเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย ประกอบด้วย 1. กลุ่มอำนวยการ โดยนางธัญชนก ก้อนเงิน ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มนโยบายและแผน โดยนางมนัญญา กองศักดา นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน 3. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยนางมนัญญา กองศักดา นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 4. กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ โดยนางระเบียบหัสดีพงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ 5. กลุ่มบริหารงานบุคคล โดยนางสาวอาภากรบุญรัตนสิน ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล 6. กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยนางสาวอาภากรบุญรัตนสิน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 7. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยนางมัทนาดวงกลาง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 8. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยนางสาวกมลรัตน์อ่อนเจริญ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 9. หน่วยตรวจสอบภายใน โดยนางสาวปรายา ไฝเจริญมงคล ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน 10. กลุ่มกฎหมายและคดี โดยนายวิชัย โกสิน ปฏิบัติหน้าที่นิติกร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก มีการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ พร้อมสำหรับชีวิตวิถีใหม่ สู่วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ ดำเนินงานภายใต้นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีมิติการขับเคลื่อน 4 ด้านได้แก่ 1. ปลอดภัย 2. โอกาส 3. คุณภาพ 4. ประสิทธิภาพ พร้อมเข้าสู่การเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ โดยมีเป้าหมายคือคุณภาพ 5 ด้าน ได้แก่ 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ 2. สถานศึกษาคุณภาพ 3. ครูคุณภาพ 4. ห้องเรียนคุณภาพ 5. นักเรียนคุณภาพ ปลอดภัย Safety ปลอดภัยทั้งผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา จากภัยพิบัติ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ น่าดู ปลอดภัย มีสุขภาวะที่ดี รวมถึงเต็มใจให้บริการ ภายใต้มาตรการ MOE Safety Center โอกาส Opportunity โอกาสทางการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กไทยอย่างทั่วถึง และเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง No Child Left Behind คุณภาพ Quality ตามเป้าหมายของเขตพื้นที่ มุ่งเน้นคุณภาพ 5 ด้าน ได้แก่ 1. Quality Secondary Educational Service Area Office สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาคุณภาพ 2. Quality School สถานศึกษาคุณภาพ 3. Quality Teacher ครูคุณภาพ 4. Quality Classroom ห้องเรียนคุณภาพ 5. Quality Students นักเรียนคุณภาพ ประสิทธิภาพ Efficiency โดยใช้หลักคิดหรือ Mindset ได้แก่ Think Together ร่วมคิด Work Together ร่วมทำ Lead to Goal นำสู่เป้าหมาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก พร้อมที่จะดำเนินงานด้านการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมขับเคลื่อน วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ
จากการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก โดยมิติการขับเคลื่อนทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ปลอดภัย โอกาส คุณภาพ และประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จดังนี้ 1. ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา คณะผู้บริหารได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เกิดการประสานความร่วมมือในการวางแผน การกำหนดแนวทาง ในการบริหารจัดการการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อนำมาใช้ในการขับเคลื่อนการพัฒนาครู บุคลากร และนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2. ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับครู ครูได้รับโอกาสในการพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง ในด้านการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาเทคนิควิธีการ การสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาความก้าวหน้าในวิชาชีพ รวมไปถึงได้รับการส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยให้ครูสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ไปพร้อมกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3. ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับนักเรียน จากความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษา โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ส่งผลให้นักเรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง พัฒนาความรู้ ทักษะชีวิต และมีประสบการณ์ ที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคต และนอกจากการพัฒนาคุณภาพทางด้านวิชาการให้กับนักเรียนแล้ว นักเรียนยังได้รับการดูแลเอาใจใส่ด้านคุณภาพชีวิต โดยมีการเฝ้าระวังความปลอดภัย โดยการประสานความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วน สถานศึกษามีการกำหนดนโยบายด้านความปลอดภัยที่ชัดเจน เพื่อเฝ้าระวังเหตุการณ์และความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้น มีการเข้าให้ความช่วยเหลือนักเรียนอย่างรวดเร็ว เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่กระทบต่อการดำเนินชีวิต และยังมีการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบการแนะแนวอย่างมีประสิทธิภาพภายในสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหา ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน และนอกจากนั้น นักเรียนยังได้รับโอกาสในการพัฒนาองค์ความรู้ ผ่านการจัดการเรียนการสอน และได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรม ที่ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนอย่างมีคุณภาพ จากความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ตามเป้าหมายคุณภาพทั้ง 5 ด้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพ ครูคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สะท้อนภาพความสำเร็จให้เห็นได้ จากการได้รับรางวัลมากมาย เช่น รางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดีเด่น ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถี และทักษะชีวิต มีสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบในด้านการดำเนินโครงการ เพื่อพัฒนานักเรียน ทางด้านความรู้ คุณธรรม และทักษะชีวิต คณะผู้บริหารได้รับรางวัลจากความมุ่งมั่น ในการบริหารจัดการการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ครูและบุคลากรได้รับรางวัลในการพัฒนาตนเอง ในเวทีระดับประเทศและระดับนานาชาติ นักเรียนได้รับการฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพ ให้ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมาย และได้รับโอกาสในการศึกษาต่อที่สอดคล้องกับเป้าหมายในอนาคต และทั้งหมดนี้คือภาพความสำเร็จในการบริหารจัดการการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก และเราจะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องตามแนวทาง วิถีอนาคต วิถีคุณภาพต่อไป